งานกลุ่มภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็ง สมาชิกมีดังนี้ จุดประสงค์การเรียนรู้ภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งเรียกว่า ธารน้ำแข็งภูมิศาสตร์ หรือภูมิประเทศธารน้ำแข็ง การศึกษาภูมิประเทศเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลก และผลกระทบของธารน้ำแข็งต่อสิ่งแวดล้อม ภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งได้แก่ หุบเขาแบบ ยู ทะเลสาบธารน้ำแข็ง ยอดเขาและสันเขา ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็ง การศึกษาภูมิประเทศเหล่านี้มีประโยชน์ในการ เข้าใจประวัติศาสตร์ของธารน้ำแข็งและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำความเข้าใจกระบวนการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลก วางแผนและจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อหา ภูมิประเทศที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งมีลักษณะดังนี้ 1. หุบเขาแบบยู หุบเขาที่มีรูปทรงตัวยูเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาและกัดเซาะผนังหุบเขาให้มีรูปทรงตัวยู 2. ทะเลสาบธารน้ำแข็ง ทะเลสาบที่เกิดจากการกัดเซาะและขุดเจาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาและขุดเจาะเป็นแอ่งน้ำเมื่อธารน้ำแข็งละลายทะเลสาบจะเกิดขึ้น 3. ยอดเขาและสันเขา ยอดเขาและสันเขาที่เกิดจากการกัดเซาะและขัดเกลาของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามยอดเขาและสันเขาและกัดเซาะให้มีรูปทรงที่แหลมคม 4. ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็ง พื้นที่ที่มีหินและดินที่ถูกธารน้ำแข็งกัดเซาะและพัดพามาเมื่อธารน้ำแข็งละลายหินและดินจะถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นั้น 5. เนินดินและสันดิน เนินดินและสันดินที่เกิดจากการพัดพาของดินและหินโดยธารน้ำแข็ง 6. หินที่มีรอยขีดข่วน หินที่มีรอยขีดข่วนจากธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ผ่าน ภูมิประเทศเหล่านี้เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็งที่มีต่อการกัดเซาะการขุดเจาะและการพัดพาของดินและหินทำให้เกิดภูมิประเทศที่มีลักษณะเฉพาะตัวและหลากหลาย 1. หุบเขาแบบยู หุบเขาแบบยูคือหุบเขาที่มีรูปทรงตัวยูเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาและกัดเซาะผนังหุบเขาให้มีรูปทรงตัวยูหุบเขาแบบยูมีลักษณะเด่นคือมีผนังหุบเขาที่สูงชันและมีพื้นหุบเขาที่กว้างและเรียบ การเกิดหุบเขาแบบยูเกิดจากกระบวนการกัดเซาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาธารน้ำแข็งจะกัดเซาะผนังหุบเขาและพัดพาดินและหินออกไปทำให้ผนังหุบเขามีรูปทรงตัวยู หุบเขาแบบยูสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในอดีตเช่นในพื้นที่ภูเขาสูงหรือในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในยุคไพลสโตซีน ลักษณะหุบเขาแบบยู 2. ทะเลสาบธารน้ำแข็ง ทะเลสาบธารน้ำแข็งคือทะเลสาบที่เกิดจากการกัดเซาะและขุดเจาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาและขุดเจาะเป็นแอ่งน้ำเมื่อธารน้ำแข็งละลายทะเลสาบจะเกิดขึ้น ทะเลสาบธารน้ำแข็งมีลักษณะเด่นคือมีรูปร่างที่ไม่แน่นอน และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลนอกจากนี้ยังมีน้ำที่เย็นและใส การเกิดทะเลสาบธารน้ำแข็งเกิดจากกระบวนการกัดเซาะและขุดเจาะของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามหุบเขาธารน้ำแข็งจะกัดเซาะและขุดเจาะเป็นแอ่งน้ำเมื่อธารน้ำแข็งละลายทะเลสาบจะเกิดขึ้น ทะเลสาบธารน้ำแข็งสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในอดีต เช่น ในพื้นที่ภูเขาสูงหรือในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในยุคไพลสโตซีน ลักษณะทะเลสาบธารน้ำแข็ง 3. ยอดเขาและสันเขา ยอดเขาและสันเขาคือยอดเขาและสันเขาที่เกิดจากการกัดเซาะและขัดเกลาของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามยอดเขาและสันเขาและกัดเซาะให้มีรูปทรงที่แหลมคม ยอดเขาและสันเขามีลักษณะเด่นคือมีรูปทรงที่แหลมคมและสูงชัน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดดินถล่มและหินถล่ม การเกิดยอดเขาและสันเขาเกิดจากกระบวนการกัดเซาะและขัดเกลาของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามยอดเขาและสันเขาธารน้ำแข็งจะกัดเซาะและขัดเกลาให้มีรูปทรงที่แหลมคม ยอดเขาและสันเขาสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในอดีต เช่น ในพื้นที่ภูเขาสูงหรือในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในยุคไพลสโตซีน ลักษณะของยอดเขาและสันเขา 4. ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็ง ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็งคือพื้นที่ที่มีหินและดินที่ถูกธารน้ำแข็งกัดเซาะและพัดพามาเมื่อธารน้ำแข็งละลายหินและดินจะถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นั้น ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็งมีลักษณะเด่น คือมีพื้นที่ที่มีหินและดินที่ถูกพัดพามานอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดดินถล่มและหินถล่ม การเกิดทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็งเกิดจากกระบวนการกัดเซาะและพัดพาของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามพื้นที่ธารน้ำแข็งจะกัดเซาะและพัดพาหินและดินออกไปเมื่อธารน้ำแข็งละลายหินและดินจะถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นั้น ทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็งสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในอดีต เช่น ในพื้นที่ภูเขาสูงหรือในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในยุคไพลสโตซีน ลักษณะของทุ่งหินและพื้นที่ราบธารน้ำแข็ง 5. เนินดินและสันดิน เนินดินและสันดินคือเนินดินและสันดินที่เกิดจากการพัดพาของดินและหินโดยธารน้ำแข็ง เนินดินและสันดินมีลักษณะเด่นคือมีรูปทรงที่ไม่แน่นอน และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดดินถล่มและหินถล่ม การเกิดเนินดินและสันดินเกิดจากกระบวนการพัดพาของธารน้ำแข็งที่เคลื่อนที่ลงมาตามพื้นที่ธารน้ำแข็งจะพัดพาดินและหินออกไป เมื่อธารน้ำแข็งละลายดินและหินจะถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นั้น เนินดินและสันดินสามารถพบได้ในพื้นที่ที่มีธารน้ำแข็งในอดีต เช่น ดรัมลิน เนินดินรูปไข่ที่เกิดจากการพัดพาของธารน้ำแข็ง S S สันดินรูปยาวที่เกิดจากการพัดพาของธารน้ำแข็ง เหล่านี้เป็นตัวอย่างของเนินดินและสันดินที่เกิดจากการกระทำของธารน้ำแข็ง ลักษณะของเนินดินและสันดิน ขอบคุณที่รับชมการนำเสนอ จังหวัดจันทบุรี